เริ่มมีข่าวรั่วไหล นะครับจาก PayPal เองว่าจะมีการ เขาเรียกว่า partner กับ SHIBA INU รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องของชิบะจริงๆมีอยู่ทั้งสองเรื่องด้วยกันนะครับ นั่นก็คือการเคลื่อนไหวของวาฬ นะครับ ที่ทำการซื้อ SHIBA INU เนี่ย แล้วเรื่องที่2คือข่าวลือของ PayPal นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ วาฬได้สะสม SHIBA INU อย่างมหาศาลและได้มากกว่าประมาณ 10 ล้านล้านดอลลาร์ใน 1 เดือน อันนี้เป็นข้อมูลบล็อกเชนก็แสดงให้เห็นนะครับ 10 ล้านล้านเนี่ย นะครับ ถือว่าเยอะมาก ข้อมูลนี้นะครับก็ทำให้เห็นว่า ตอนนี้วาฬมีการย้ายทำธุรกรรมกระเป๋า ค่อนข้างมากเลย และก็ไม่ได้ทิ้งอะไร ตัวของ SHIBA INU ให้ราคาเนี่ยต่ำกว่า 1,130 นะครับ น่าจะประมาณนั้น คือ 1,130 นั่นแหละ คือไม่ให้ต่ำกว่านั้น คือยังอยู่ standard ที่ 12,000 นะครับ หรือ 1,200 ที่ผมชอบเรียกนะ แล้วแต่หลักของมันนะครับ ก็ 04 ตัวเงินสกุลดอลลาร์ ถ้าเกิดอยากรู้เงินไทยคูณ 32 เข้าไปนะครับ ฉะนั้น คือยังคงให้อยู่ราคานี้นะครับ แต่ก็มีการทุบ ตามเหรียญใหญ่ นะครับ ฉะนั้นวานแซดกระเป๋าสตางค์ของปาวานก็มีสินทรัพย์มูลค่าประมาณ 3,900 ดอลลาร์ นะครับ แล้วก็เมื่อต้นปีก่อนก็ มีวาฬเข้ามาซื้อนะครับ อย่างเยอะแล้วก็ มาก นะครับ ตั้งแต่เดือนมกราก็คือ ซื้อมากนะครับ จนทำให้ราคาเนี่ยขึ้นไปถึง 1,200 นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีการ คุมราคาของวาฬอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วหลายคนก็รู้สึกหงุดหงิดนะครับ ราคาไม่ไปสักที ผมก็ บอกไปหลายรอบแล้วว่า ไปซื้อเหรียญรองๆก่อน นะครับ เพราะว่ามันไม่ปล่อยราคาง่ายๆหรอกนะครับ มันไปตามเหรียญใหญ่แหละ นะครับ ถ้า Ethereum กับ Dogecoin ไปมันถึงจะไป นะครับ หรือปัจจัยอื่นๆก็ว่ากันอีกที ส่วนใหญ่ไปตามเหรียญใหญ่เหรียญที่มันใหญ่แล้วนะครับ คุณก็ ต้องรอได้ นะครับ ต้องมีเงินเย็นพอ ถ้าไม่มีเงินเย็นพอก็ กระจายความเสี่ยง ไปสู่เหรียญอื่นนะครับ ถ้าเกิดคุณทน อดไม่ได้ทนไม่ไหวอะไรก็ต้องว่ากัน ตอนนี้นะครับเนื่องจาก มีคนหนึ่งชื่อ @rock นะครับก็ได้โพสต์ Twitter ถามบัญชี PayPal นะครับว่าคุณจะยอมรับโทเค็นของ SHIBA INU หรือไม่ ซึ่ง PayPal เนี่ยเคย มีเขาเรียกว่าข่าวลือเกี่ยวกับ SHIBA INU แต่ปัญหาคือว่าในครั้งนี้ PayPal บอกว่า ไม่มีนะครับ และก็ ยังไม่ยอมรับในขณะนี้ นะครับก็เลยเป็นที่สนใจของสมาชิกนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย PayPal ก็มีสกุลดิจิตอลเนี่ยที่รับก็ BTC ETH Litecoin นะครับ LTC แล้วก็ BCH คือ Bitcoin Cash นั่นเอง นะครับ ฉะนั้น PayPal เนี่ย ยังไม่ได้ตอบรับ SHIBA INU แต่มีข่าวแล้วก็แสดงว่าในอนาคต แน่นอน นะครับอาจจะเกิดขึ้น 70-80% นะครับเพียงแต่ว่าเขารอเวลาอยู่ นะครับไม่ควรจะทำตอนนี้ให้ราคาสินทรัพย์มันไปนั่นเองเพราะว่า ตลาดมันเป็นอย่างนี้แหละ อ่ะเรามาพูดถึง PayPal หน่อยนะครับ PayPal เข้าสู่ตลาด ไอเกี่ยวกับคริปโตเนี่ยนะครับในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับปี 2020 ในเดือนธันวาคมปี 2022 นะครับบริษัทได้ประกาศว่าอนุมัติตามกฎระเบียบนะครับเพื่อให้บริการคริปโต ใน ลักเซมเบิร์กนะครับอย่างไรก็ตามในปีนี้ปริมาณสินทรัพย์ของคริปโตลูกค้าก็ถือครองในบัญชี PayPal ได้ลดลงอย่างมากอันเป็นผลมาจากการล่มสลายของ FTX นะครับฉะนั้นที่มาจาก Coinpedia ตรงนี้นะครับเราก็กำลังจะบอกนะครับว่า สถานการณ์ตอนนี้คือเรื่องของ PayPal เนี่ยทำไมเขาจะไม่รับ SHIBA INU เนาะเราก็เห็นแล้วว่า ลูกค้าเขาลดลง นะครับอนาคตเขาต้องทำแน่นอน แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา โอเคโดยข้อมูลทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลย นะหรือไม่ก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้อย่าลืมศึกษาข้อมูลการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า ชิบะ จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ กิจกรรมสำหรับกระดาน Bitget นะครับก็มี เปิดให้สำหรับ คนที่อยู่ทางฝั่งของ Southeast Asia นะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะนะครับคือการหมุนวงล้อและรับรางวัลใหญ่ได้เลย เวลานะครับคือเริ่มต้นคือ31มกราคม นะครับเวลาประมาณ5ทุ่มนะครับถึงประมาณ28 28 กุมภาพันธ์นะครับ เวลาประมาณ 4 ทุ่ม 59 ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปถ้าสนใจนะครับ เพราะอันนี้จะเป็นกงล้อนะ คือคุณเนี่ยสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้ แล้วพอเวลาร่วมกิจกรรมล้อมันก็จะหมุนนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะได้เหรียญ ประเภทไหน ก็จะมี USDT นะครับ มีเหรียญ ของ Bitget ด้วยนะครับ มีเหรียญ น่าจะเป็นของ Bitcoin ด้วยอะไรพวกนี้นะครับ ลองเข้าไปดูนะ ลองเข้าไปร่วมกิจกรรมด้วยกัน สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่าน อย่าลืม Bitget นะครับ Bitget คือที่ที่มี Copy Trade และมีกิจกรรมมากมาย ซึ่งเป็นกระดานที่ผมว่า อีกหน่อยจะติดระดับ tier 1แน่นอน